โอ้ you are live อ๋อ นี่กดไลฟ์ไลฟ์ผ่าน อันนี้คือ add มาจากกดกดอัดจากแท็บเล็ตนะ เดี๋ยวจะทดลองว่าใช้แท็บเล็ตในการสอนออนไลน์ยังใช้ยังไงนะครับ เออสมเออแท็บเล็ตผมก็คือ sumsung S หก Lite นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อนว่าผมทำได้ไหมนะแชร์ อ๋อ ผมต้องมาแชร์ แชร์ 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 มันต้องใช้คำว่า share screen share screen แมลงมันก็วิ่งอยู่นั่นแหละ ถนัดซ้ายด้วยกล้องไม่ก็ซ้ายหันขวาอย่างนี้ได้ไหมอะเออหันขวาอย่างนี้ก็ได้อยู่หันกลับหัวอย่างเงี้ยมาแล้วอ้าวไปไหนอีกแล้ว อ๋อ เดี๋ยวผมจะแชร์ แชร์ตัวนี้ แชร์ไฟล์ก็เปิดดู อันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมมันอยู่ไหน มันไปไหนแล้ววะสกรีนอ๋อไม่เอา camera front back อ๋อ มันให้มา setting อะไรเนี่ย ช้าด้วยอ่ะ แชร์มันไม่ยอมอ่ะ มันไม่ยอม ใช้ยากเหมือนกันนะ Browser can access screen you are capturing a different to see this continue อ๋อ ห้าม อันนี้คือใช้แชร์ไม่ได้ แต่คือไลฟ์สดได้ ไลฟ์สดผ่านไอตัวนี้ได้ เออ เพราะนั้นก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์แหละ แล้วก็เซ็นหน้า ใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็ ใช้แท็บเล็ตในการเขียนกระดาน ต่อไป อันนั้นก็สรุปก็คือ StreamYard เนี่ยใช้ผ่านจากแท็บเล็ตไม่ได้ นะครับ หรือใครมีวิธีการอื่น ก็แนะนำกันมา แล้วกันนะ จ๊ะ ก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กูด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าเข้ามาสดๆร้อนๆเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ทักทายพูดคุยกันอยู่ในคลิปนี้ได้นะ นะครับ ไมซิโอโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว